สวัสดีค่ะ ช่องแนะนำรถมือสองสภาพดีมาแล้วนะคะ วันนี้มีรถกระบะคันใหม่มาแนะนำอีกเช่นเคยนะคะ คันนี้เป็นยี่ห้อ Isuzu TFR มังกรทองนะคะ รุ่นยอดนิยมของเราเลยนะคะ รถปี 2538 นะคะ คันนี้เครื่อง 90 แรงม้า 2,500 ดีเซลนะคะ มาดูสีสันรอบคันกันนะคะ เป็นสีน้ำเงินนะคะ สีสันรอบคันถือว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ สีมีทำมาแล้วนะคะ มีความฉ่ำวาวเลยนะคะ รอบคันแทบไม่มีขีดข่วนเลยนะคะ โดยรวมสีสวยมากๆนะคะ ได้กระบะแม็กไลเนอร์ไปด้วยนะคะ ยางดีทั้ง 4 เส้นนะคะ ดอกยางยังเหลือลึกนะคะ คันนี้ได้เป็นล้อแม็กด้วยนะคะ ลอนกระบะสวยนะคะ ลอนกระบะไม่มีผุนะคะ รถรอบคันก็ไม่มีผุนะคะ มาดูภายในกันนะคะ มุมประตูทั้งสองฝั่งสวยนะคะ มุมประตูไม่มีบุบนะคะ แผงประตูสวยนะคะ ไม่มีแตกหัก คอนโซลสวยนะคะ คอนโซลไม่มีแตกนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังผสมกำมะหยี่นะคะ ด้านแคปเป็นเบาะหนังนะคะ เพลงมีฟังนะคะ คันนี้พวงมาลัย power นะคะ แอร์เย็นฉ่ำนะคะ เกียร์เข้าดีนะคะ เข้าชิดทุกเกียร์ ไฟติดครบทุกดวงนะคะ เรือนไมล์ขึ้นครบหมดนะคะ เบาะไม่มีขาดนะคะ ภายในสวยมากๆนะคะ มาดูห้องเครื่องกันต่อนะคะ ภาพห้องเครื่องสวยสะอาดเลยนะคะ เครื่องดีนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะคะ ขับทางไกลสบายนะคะ รอบเครื่องเดินปกตินิ่งๆนะคะ น้ำมันเครื่องไม่พ่นไม่ไอนะคะ เพจหน้าเดิมๆนะคะ มุมแก้มรถก็เดิมๆนะคะ รถไม่มีชนหนักนะคะ ช่วงล่างก็แน่นๆนะคะ คัสซีไม่มีผุไม่มีดามนะคะ นี่นะคะ คัสซีสวยๆเลยนะคะ แห้งๆนะคะ ช่วงล่าง ภาษีพรบปี 2569 นะคะ เอกสารพร้อมโอนนะคะ เป็นเอกสารชุดโอนลอยนะคะ โดยรวมแล้วรถคันนี้ถือว่าพร้อมใช้งานมากๆนะคะ เอาไว้เข้าไร่เข้าสวนนะคะ บรรทุกของ หรือไว้ใช้ขายของนะคะ พร้อมใช้งานมากๆนะคะ คันนี้นะคะเจ้าของเปิดราคาอยู่ที่ 79,900 บาทนะคะ รถอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะคะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทยเลยนะคะ ค่าส่งคิดตามระยะทางจริงเลยนะคะ ถ้าท่านใดสนใจโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 080 326 4001 ค่ะ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ